หน้าตาแตกต่างกันมาก ใจเกเรมาเชียวนะครับ คุณคลิกครับหน้าตาของคุณน่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MiMuMint นั่นเอง วันนี้นะคะพี่มิ้นเนี่ยจะมาจับผิดชาว Roblox กันค่ะ ใครเนี่ยเป็นตัวปลอมเราก็ต้องห้ามให้เข้าอพาร์ตเมนต์เป็นอันขาดค่ะ เอาละเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าเกมนี้มันเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยฝากติดตาม IG เราด้วยนะ ถ้าติดตามแล้วก็ไปดูกันเลย มาแล้วค่ะสำหรับคนแรก สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ เคคนนี้ ชื่อนายน่ากลัว เดี๋ยวขออนุญาตปรับภาษาดีกว่า เพื่อความ ดูดี และแม่นยำนะคะ โอเค ชื่อ Mr. Scary ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเป็นปี 2012 นะคะ แล้วบัตรหมดอายุของเขาเนี่ยหมดปี 2015 ได้อยู่ แล้วก็เลขบัตรของเขาคือ 26634946 นะคะ 26634946 เหรอ มีในประวัติไหม มี เขาอยู่ห้อง 101 นะคะ 101 26634946 โอเค ใช่ แล้วก็เป็น fast food worker นะคะ smiling black hair ใส่หมวกเหรอ แล้วก็ใส่ มงกุฎด้วย แล้วก็เสื้อดำ ก็ได้อยู่นะ แล้วก็ ตรงอยู่ เราลองโทรหาเขาดูดีกว่าว่ามันจะมีคนรับไหม 0101 นะคะ มีคนชื่อมิสเมย์ด้วยนะเนี่ย 0101 0101 ตึดึง มีคนอยู่ไหม สวัสดีค่ะ ฉันมิสเมย์นะคะ ตอนนี้มิสเตอร์สแกรี่ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ โอเค เชิญเลย โอเค ปิดแล้ว อุ๊ย สวัสดีครับ คนนี้เหมือนเขาไม่ได้อดเหมือนเขาไม่ได้นอนนะ อดหลับอดนอน ฟรานซิส มิลแมน โอเค วันหมดอายุก็ผ่านนะ แล้วก็ดูตรงปกอยู่นะ แล้วก็ 889643721 889643721เขาอยู่ห้องไหนนะ เดี๋ยว 102 889643721 889643721 มิวแมนจะมีดวงตาที่เหนื่อยล้าเนาะ Smile from ใส่หมวกแล้วก็เสื้อสีขาวแล้วก็ใส่โบว์ไทนะคะ 0102 เดี๋ยวลองโทรดูดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับผม Orange Man นะครับ ตอนนี้เนี่ย คุณฟรานซิสมิลแมนไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เขากลับมาแล้วเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เราลืมติ๊กใบไอ้นี่นี่หว่า ใบอนุญาต จะเป็นไรไหม โอเค อยู่ทุกอย่างนะคะ complete ค่ะ โอเค งั้นก็เปิดประตูให้ฉันด้วยแล้วกัน เชิญค่ะ โอเค ปิดประตู คนนี้รวยเลยนี่นา สวัสดีค่ะ อาซิโมเจล มีอยู่นะคะ อยู่ห้อง 201 เลข 2837719 2837719 2837719 โอเค ใส่หมวก ใส่แว่นตา เดี๋ยวนะ เป็น robber เป็น robber มี beard ใส่ทักซิโด แล้วก็มีอะไรอ่ะ เอ๊ะ นี่เหรอ ก็ตรงปกอยู่นะ เดี๋ยวลองโทรหน่อยดีกว่า ห้องไหนนะ 201 0201 201 ตึดึง ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมแบดเบรกนะครับ ตอนนี้คุณอาซิโมเจลไม่ได้อยู่บ้านครับ เขากลับมาแล้วเหรอ โอเค มีในประวัติ ID ถูกทุกอย่างน่าจะถูกเนาะ โอเค ยังไม่เจอคนประหลาด หรือว่าเจอแล้วแต่เราปล่อยให้เขาเข้าไปก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่เนียน คุณคลิกครับเหรอครับ หน้าตาแตกต่างกันมาก ใจเกเรมาเชียวนะครับ คุณคลิกครับ หน้าตาของคุณน่ะ แปลกๆ แถมบัตรหมดอายุเนี่ยก็เขาตอนนี้มันปี 2012 นะคุณบัตรหมด 2025 เลยเหรอ เป็น 10 ปี ไอ้ยะ แหมคุณไม่เนียนนะ ไหน นายน่ะ ID ของนาย ดูหน้าตาของนายด้วย วันหมดอายุมันไกลไปเราจำเป็นที่จะต้องเอาไหม หน้าตานายมันก็ไม่เหมือนนะ เป็นอะไรกับหน้าตาผมล่ะครับ ผมเนี่ยก็หน้าตาปกตินะครับ ปกติซะที่ไหนกัน 1188 หน้าตานายอ่ะ มันแย่มาก รู้ตัวหรือเปล่า สวัสดีค่ะ คุณ CAT ช่วยมาจับด้วยนะคะ เราได้จัดการเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อพวกเราได้เสมอ ทำงานต่อได้เลยล่ะครับ เฮ้ย นูบหวัดดี เจ้านูบหมดปี 2021 ได้ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะ นูบนะคะ อยู่ในประวัติการเข้าในวันนี้ไหม อยู่ห้อง 301 เนาะ 425 879 815 จ้ะ <laughs> จำไม่ได้ 425 879 815 425 879 815 โอเค smiling แล้วก็ blue shirt ด้วย และที่สำคัญหัวล้าน ได้อยู่เนาะ แล้วก็มันก็ตรงอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ไม่แน่ใจตรงบัตรหมดอายุเลยว่ามันปี 2021 ได้ไหม เพราะตอนนี้เป็นปี 2012 อยู่นะคะ น่าจะได้แหละ ก็โอเค ให้ผ่านเข้าไปเลย เชิญเลยค่ะคุณนูบ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตโทรก่อนนะคะ แต่ว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวถ้ามีใครรับก็จะแปลกมาก 0301 โอเค มีใครรับไหม ไม่มีใครพูดเนาะ แต่ว่า on call เฉยๆ ก็น่าจะไม่มีคนอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปิดให้คุณเข้าไปนะคะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณคือคุณนิโคลัส เคจใช่ไหมคะ นิโคลัส เคจโอเค 1848960 เช็คประวัติสักนิด อยู่ห้อง 104 1841960 ใช่ไหม 184 เดี๋ยว 1848960 พูดผิด 1848960 โอเค ใส่หมวกตลอดเวลา ใส่แว่นตากันแดด ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็ยิ้ม แล้วก็ใส่เป็นเหมือนเขาสีเขียวๆเนาะ เหมือนไหม เหมือนแหละ โอเค ได้อยู่เนาะ แล้วก็มีอยู่ใน checklist ในวันนี้ด้วย โอเค แต่ว่าขออนุญาตโทรก่อนนะคะ คุณเบอร์ 0104 ถ้ามีคนรับก็จะแปลกแล้วเนาะ คนรับไหม โอเค ไม่มีคนรับนะคะ ใช่ไหม ไม่มีคนรับ ต้องรอวางด้วย โอเค complete แล้ว เอาละ ถ้ามันปกติดีก็ให้ฉันเข้าไปได้แล้วนะ ได้เลย เข้าไปเลย โอเค ปิดประตู อุ๊ย ใครเนี่ย สวัสดีครับ เอ๊ะ วันนี้คุณไม่ได้อยู่ใน list นะคะ คุณอะไรอะ เอ๊ะ นอกจากจะไม่ได้อยู่ใน list แล้วเนี่ย หน้าตาก็ยังไม่เหมือนอีกต่างหากนะคะ คุณเควิน เอ็ดเวิร์ด ตัวปลอม 1208 เอาใหม่ 120846783 นะคะ 120846783 คุณเนี่ย ต้อง smiling นะคะ แต่คุณหน้าบึ้ง หมายความว่ายังไงกัน คุณตัวปลอม ไหนฉันจะลองให้โอกาสนายโดยการโทรไปแล้วกันนะ เขาได้อยู่ห้องวันนี้กันไหมนะ สวัสดีครับ ผมตอนนี้ผมและเควินเอ็ดวาร์ดนั้นอยู่ที่ห้องและก็ไม่ต้องการรับแขกในตอนนี้ด้วยครับ เอาละนายตัวปลอม นอกจาก ID รูปใน ID เนี่ยไม่เหมือนหน้าตาไม่เหมือนนะคะ ไม่ได้อยู่ใน Today List ด้วยนะ แต่ว่ามีใบขอเข้า โอเค ฉันไม่ถามนายแล้ว เพราะนายก็คือตัวปลอมแน่ๆ ฉันจะทำการจับนายแล้วก็โทรเรียกหน่วย CAT ด่วนเลย รับสิ ต้องรีบมาจับแล้วนะ นี่มันตัวปลอมชัดๆ สวัสดีครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจัดการเอง ไว้ใจผมได้เลยครับ โอเค เอาล่ะ เราจัดการเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญทำงานของคุณต่อได้เลยล่ะครับ ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ย นี่ต้องเป็นตัวจริงแน่ๆ เพราะตัวปลอมเมื่อกี้หน้าตาใจเกเรไง คุณคลิกครับ 202 เนาะ แล้วก็ 140258990 140258990 โอเค ฉันว่าคนนี้เนี่ยแหละตัวจริง โอเค เราจะทำการให้เขาเข้าไปเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย ฉันเข้าไปได้เลยค่ะ ทำคลิปด้วยนะคะ โอเค คนนี้นะคะคือคนเสื้อดำ เอ๊ะ ไม่ได้อยู่ใน list ของวันนี้นี่นา คุณคือใคร เอ้ย ทำไมไม่มีรูปอ่ะ แถม ID ก็ขาดขาดหายหาย ห้อง 302 เหรอ คือมันไม่โหลดหรือว่า <laughs> มันไม่มี เฮ้ย แต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่มีรูปนะ ว้าย <laughs> ขอโทษครับ ทำไงโทรหาดีกว่า 0302 โอเค คุณ Roblox สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเช็คอะไรหน่อย มีคนอยู่ห้องไหมล่ะเนี่ย สวัสดีครับ ผมเดวิดบิลเดอร์แมน ตอนนี้ผมและคุณ Roblox อยู่ที่บ้านทั้งคู่ ผมไม่ต้องการรับใคร แหม คุณ Roblox ตัวปลอม คุณเนี่ยนะ ไม่เนียนนะครับ ไม่เนียน เราจะจับตัวคุณนะครับ หน่วย CAT หน่วย CAT สวัสดีครับ ผมหน่วย CAT และเดี๋ยวเราจะจัดการให้กับคุณเดี๋ยวนี้เลยล่ะครับ รอสักแป๊บ เดี๋ยวผมจัดการ เอาละพวกเราจัดการเรียบร้อยแล้วนะ เชิญทำงานต่อได้ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย นี่มันหน้าตาคุ้นๆ อุ้ย แล้วก็ไม่มีใน list อีกแล้วเหรอเนี่ย คุณอัลเบิร์ต ฟลามิงโก เดี๋ยวนะ 1 เดือนเนี่ย มันมีถึง 48 วันเลยเหรอครับ ผมเพิ่งรู้ มี 48 วัน บัตรคุณเนี่ยหมดวันที่ 48 ปี 2015 ไม่เนียนนะครับ ไม่เนียน ห้อง 103 เอาละ 339 310 190 339 310 190 แต่สิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็นวันบัตรหมดอายุแน่ๆเลย โทรหา 0103 ได้เลยใช่ไหมครับ คุณฟลามิงโก ขออนุญาตเช็คหน่อยนะครับ เอาละ รับสิ roommate นายนะ สวัสดีครับ ผมเดนิสเดลี่ ตอนนี้ผมและเพื่อนของผมอัลเบิร์ตฟลามิงโกเนี่ย อยู่ที่ห้องทั้งคู่ตอนนี้นะครับ และไม่ต้องการรับแขก เข้าใจไหมคะคุณฟลามิงโกตัวปลอม เอาล่ะ เราจะจัดการคุณเดี๋ยวนี้แหละค่ะ หน่วย CAT สวัสดีครับ ผมหน่วย CAT และก็จะจัดการให้คุณเดี๋ยวนี้เลยครับ รอสักครู่ เอาล่ะ พวกเราเนี่ยได้ทำการต่อยหน้ามันไปแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ทำงานต่อได้ โห ต่อยหน้าเลยเหรอ สวัสดีครับ คุณเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ใน list นะ คุณอดัมบิ๊กนะ ห้อง 304 คุณอดัมบิ๊กห้อง 304 เนาะ โอเค 65971791 65971791 โอเค แล้วก็มีไฝอยู่บริเวณแก้มข้างขวาของตัวเขาเอง แล้วก็หัวล้านยิ้มใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ใส่เป็นผ้าโพกหัว มันก็ตรงอะนะ มียิ้มด้วย ประวัติก็ปกติดี เดี๋ยวเราจะโทรเช็คละกัน 0304 เอาละถ้ามีคนรับเนี่ย แสดงว่านายเนี่ยคงจะเป็นตัวปลอมแล้วแหละ ถ้าคนรับคนนั้นบอกว่านายอยู่นะ ตอนนี้คุณอดัมบิ๊กไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เขากลับมาแล้วเหรอครับ โอเค เอาเป็นว่านายเนี่ยคือตัวจริงนะ ทุกอย่างของนายเนี่ยมันดูดีไปหมดเลยล่ะเพื่อน เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้นายประเดี๋ยวนี้แล้วก็จะปิดประตู เฮ้ย คุณฉลาม สวัสดีครับ ผมฉลามชอบงับคุณ เอาล่ะ คุณสแกนซูเปอร์ 303 เดี๋ยวนะครับ คุณไม่ยื่น ID มาหมายความว่าไงครับ ID อะครับ ID เอา ID มาด้วย ผมขอโทษครับ ผมลืม รอยยิ้มแบบนี้มันเรียกว่าเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวฉันขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะว่ารอยยิ้มเนี่ยมันเป็นยังไง ฉันเนี่ยเริ่มระแวงนายจนไปถึงรอยยิ้มแล้วล่ะเพื่อน ทำไมระแวงฉันแบบนั้นล่ะ 303 โอเค รหัสนายยาวมากด้วยเพื่อน 303 นะคะ เอ้ย ห้อง 303 นี่มันรวมแหล่งสรรพสัตว์ปะเนี่ย ทำไมมีทั้งฉลามมีทั้งไดโนเสาร์อยู่ด้วยกันได้หรอ 239 370 6039 239 370 6039 ก็ใช่นะ นายอยู่ห้อง 303 ใช่ไหม เดี๋ยวขอโทรเช็คสักครู่นะ คุณฉลาม ได้เลยครับ โอเค รับสิ รับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ไมค์นะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เขากลับมาแล้วเหรอ เอาละฉันว่านายน่าจะเป็นตัวจริงนะ แต่ว่าฉันไม่แน่ใจเรื่องเกี่ยวกับรอยยิ้มของนาย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นายหน้าเหลี่ยม ใช่ไหม เฮ้ย นายหน้าเหลี่ยม ฉันว่าต้องใช่แน่ๆนายหน้าเหลี่ยมไหนขอเช็คหน่อย ใส่ช้างแฮท แต่ว่านายหน้าเหลี่ยมอะเพื่อน เนี่ย นายหน้าเหลี่ยม ในบัตรของนายเนี่ยหน้ากลม แต่นายหน้าเหลี่ยม ฉันว่า ชักจะไม่ใช่แล้ว ถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่บ้านแต่เขาก็อาจจะยังไม่เข้ามาจริงไหม เออ CIT จัดการ ได้เลยครับผม หน่วย CIT เนี่ยจะจัดการให้คุณในเร็วๆนี้นะครับ โอเคฝากด้วยแล้วกัน เอาละพวกเราได้จัดการแล้วล่ะ เราเนี่ยได้ทำการถกหนังหน้ามันออกมา ทำงานต่อ เริ่มจะโหดขึ้นทุกวัน เอ๊ะ คนนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเหรอคนเนี้ย หรือว่าที่เข้าไปคือตัว บัตรคุณมันหมดอายุแล้วนะ ปีนี้ปี 2012 บัตรนายมัน 1459 เข้าใจ ฉันไม่เช็คแล้ว แค่บัตรนายก็ผิดปะโธ่ หน่วย CIT วันนี้เนี่ยงานนายคงจะเยอะหน่อยนะ งานนายค่อนข้างหนักอะวันเนี้ย ฉันบอกเลย เอาละพวกเราจะจัดการให้เดี๋ยวนี้รอสักครู่นะ พวกเราได้จัดการให้แล้ว งานวันนี้หนักจริงๆ เฮ้ย ทำงานต่อนะ เฮ้ย จบแล้วเหรอ เราทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย เราฆ่าชาวเมืองไป1คน <gasps> เราฆ่าชาวเมืองไป1คน เราฆ่าใครไป แต่เอาจริงฉลามมันหน้าเหลี่ยม <laughs> หรือว่าเราฆ่าฉลามไป ไหนไหน เราขอดู detail หน่อยได้ไหม มันไม่มี detail ให้ด้วย โอเค แต่เราเนี่ยไม่ได้ปล่อยตัวโคลนเนี่ยเข้าไปเลยนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอคนที่แบบหน้าตาแปลกๆหรืออะไรเงี้ยเลยอะโอเค เอาเป็นประมาณนี้ละกันค่ะ ถึงแม้เราจะยังไม่ได้เจอใครหน้าตาแปลกๆเลยสักคนเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง MiMuMint กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้เราด้วยนะ เวลาเราลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้เข้ามาดูกันค่ะสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย